สวัสดีครับ เข้าสวนกับลูกเกษตรนะครับ 2020 นะครับ วันนี้ เรามาตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้า เราจะปลูกหญ้านะครับ ปลูกหญ้าให้วัวนะครับ เพราะว่า ผมจะเลี้ยงวัวนะครับ เลี้ยงวัว วันนี้ก็มาเคลียร์พื้นที่นะครับ พอเราเคลียร์พื้นที่เสร็จเราก็จะ ให้รถไถนะครับ มาปั่น เดี๋ยวเราก็มาหว่านหญ้ากันไปดูกันเลยครับ ครับ ตอนนี้ก็ ตัดได้ ประมาณ1ไร่นะครับ ประมาณ1ไร่ ผมจะหว่านอยู่ ที่ตรงนี้มีอยู่3ไร่กว่านะครับ3ไร่กว่า นั้นก็เป็นน้ำชำนะครับ เป็นน้ำชำ ที่ไม่ชำก็มีอยู่ประมาณสัก3ไร่นะครับ3ไร่ ตอนนี้ผมก็ เคลียร์ได้เป็นบางส่วนแล้วนะครับได้เป็นบางส่วนละ นี่ครับ นี่ ก็ ต้องเตรียมหญ้านะครับ ต้องเตรียมหญ้า สำหรับให้วัวนะครับ ถ้าเราไม่เตรียมหญ้า คนที่ เคยเลี้ยงนะครับ คนที่เขาเลี้ยงก่อนเขาบอกว่า หญ้าก็คือสำคัญที่สุดนะครับ ของการเลี้ยงวัวนะครับหญ้ากับฟางนะครับ ต้องเตรียมไว้นะครับ เตรียมไว้ จะเลี้ยงกี่ตัวกี่ตัวก็เตรียมไว้ให้ พอเขากินนะครับ พอกินนะครับ เตรียม ถ้าฟางก็เตรียมไว้1ปีนะครับ เพราะว่า ปีต่อปีนะครับ เก็บไว้เยอะก็เป็นเชื้อรานะครับ เก็บไว้เยอะก็เป็นเชื้อรานะครับ ให้อย่างเลี้ยงสัก 2-3 ตัวก็เก็บไว้ประมาณสัก100ก้อนนะครับ100ก้อน100กว่า150อย่างเงี้ยครับนี่ นะครับตอนนี้ผมก็มาเคลียร์ได้ประมาณ1ไร่ละ ที่ตรงนี้ก็ประมาณ3ไร่กว่านะครับ3ไร่กว่าตรงโน้นนะครับ ตรงที่ใต้ต้นไผ่เขาจะชำน้ำนะครับชำน้ำยังไม่แห้งเราก็ยังไม่ตัดไปนะครับ จะตัดเอาส่วนที่แห้งนี้ก่อนนะครับ ส่วนที่แห้งนี้ก่อน ถ้าให้รถไถมาปั่นเลยก็ ปั่นไม่เข้าครับ ปั่นไม่เข้าก็เราต้องมาเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ที่ตรงนี้นะครับเป็นที่นานะครับ ที่นาแล้วก็ พอทำนาเสร็จผมก็จะปลูกผักนะครับ ผมปลูกผักปลูก ถั่วอยู่ที่นี่นะครับ ทุกปีนะครับ แต่ว่าปีนี้เรามีโปรแกรมที่เราจะเลี้ยงวัวนะครับ เราก็เลย จะไม่ทำนานะครับไม่ทำนาตรงนี้นะครับ จะไม่ทำนาตรงนี้ก็จะเป็นการปลูกหญ้าให้วัวนะครับ ไปในปีนี้เลยนะครับ นี่ถ้า มีวัวแล้วเราก็จะได้ ไม่ลำบากในการหาหญ้าให้เขานะครับ หญ้าก็ผมคิดไว้ว่าจะให้หญ้าสดด้วยแล้วก็หญ้า ก็จะเป็นฟางนะครับ หญ้ากับฟาง นะครับ ฟางแห้งนะครับฟางแห้ง ที่ ตรงนี้ก็เดี๋ยวก็ พอตัดหญ้าเสร็จก็จะเอาเชือกมามัดนะครับไปเก็บไว้ที่บ้านนะครับเก็บไว้ที่บ้านเอาไว้ให้วัวนะครับเดี๋ยวถ้าโดนฝนเดี๋ยวเขาจะเป็นเชื้อรานะครับเดี๋ยวเราก็ ตัดหญ้าเสร็จเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บกันนะครับ นี่ครับ3 ไร่กว่านะครับ กว่านั้นก็คือชำน้ำเดี๋ยวเรา ค่อยมาเคลียร์ทีหลังนะครับ หญ้าเมื่อเช้านี้ไปตลาดวัวนะครับที่อยู่ใกล้ๆบ้านก็ผมก็ ซื้อหญ้า สวีทจัมโบ้นะครับมาประมาณโลครึ่งนะครับโลครึ่ง เดี๋ยวเราก็ หว่านลูซี่ด้วยแล้วก็สวีทจัมโบ้ด้วยนะครับ สวีทจัมโบ้น่าจะเป็นด้านบนโน้นครับตรงที่ผมปลูกถั่ว นะครับส่วนลูซี่น่าจะอยู่แถวข้างล่างนี้นะครับ ส่วนแพงโกล่านะครับแพงโกล่า ทางเหนือก็จะหายากหน่อยนะครับไม่เหมือนทางอีสานนะครับทางเหนือก็มีอยู่ครับมีอยู่แต่ว่า ติดจองนะครับติดจอง กว่าจะถึงคิวเราก็อีกนานครับผมก็เลย จองไว้ อยู่แต่ว่า เราเอาเม็ดพันธุ์อย่างอื่นมาลงก่อนนะครับเม็ดพันธุ์อย่างอื่นมาลงก่อนดีกว่า เดี๋ยววัวจะไม่มีหญ้ากินนะครับเวลาเราซื้อวัวนะครับ วัวจะไม่มีหญ้ากินเราก็เลย จองคิวไว้เหมือนกันนะครับหญ้าแพงโกล่าแต่ว่า จะหว่านลูซี่ก่อนกับ สวีทจัมโบ้ก่อนนะครับ นี่ หญ้าลูซี่ก็ ไม่ต้องใช้เครื่องสับนะครับไม่ต้องใช้เครื่องสับก็คือ ใช้เครื่องตัดหญ้าแล้วก็ เอาให้วัวกินได้เลยนะครับกับสวีทจัมโบ้นะครับก็จะสะดวกตรงนี้สะดวกที่เราจะไม่ได้ใช้เครื่องบดนะครับ ไม่ใช้เครื่องบดสับนะครับก็ประหยัดนะครับประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดต้นทุนเราอีกนะครับประหยัดต้นทุนเราอีก นะครับ โอเค วันนี้ก็ มาเก็บภาพบรรยากาศนะครับ เราตัดหญ้านะครับเคลียร์พื้นที่นะครับที่เราจะหว่านหญ้านะครับไว้ให้วัวนะครับไว้ให้วัว ส่วนหญ้าเก่าหญ้าที่มีอยู่แล้วในนาตรงนี้นะครับ พอเราปลูกหญ้าให้วัวนะครับเดี๋ยวเขาก็ ปนๆกันไปนะครับปนๆกันไปเดี๋ยวก็จะค่อยหายไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า เราจะตัดหญ้าให้วัวอยู่เรื่อยๆนะครับให้วัวอยู่เรื่อยๆ ส่วนน้ำนะครับน้ำ นาตรงนี้นะครับจะไม่มีปัญหาเรื่องน้ำนะครับผมก็เลยเลือกตรงนี้ที่จะมาหว่านหญ้านะครับ มาหว่านหญ้าก็คือน้ำจะไม่มีปัญหาหนึ่ง นาตรงนี้นะครับมี3ไร่กว่าๆ ก็ไม่เยอะนะครับไม่เยอะแต่ว่า เขาจะสะดวกเรื่องน้ำนะครับ เขาจะสะดวกเรื่องน้ำน้ำเป็นแหล่งน้ำสาธารณะนะครับ มีทั้งน้ำเขื่อนนะครับน้ำเขื่อนที่เราเดินท่อเข้ามาในสวนลำไย อีก แล้วก็ แหล่งน้ำอีกที่หนึ่งก็เป็นแหล่งน้ำสาธารณะน้ำห้วยนะครับน้ำห้วยน้ำ คลองใหญ่เลยนะครับนี่ นะครับ นี่เราสามารถที่จะดูดน้ำนะครับตรงนี้ขึ้นมา ลดหญ้าเราได้ตลอดนะครับน้ำน้อยๆแบบนี้ก็ไม่แห้งนะครับ ก็ไม่แห้ง แล้ง 2-3 ปีก็ลดระดับลงนิดนึงนะครับไม่ถึงกับแห้งจนไม่มีน้ำนะครับ นี่อันนี้ก็ ยังไม่เข้าหน้าแล้ง เท่าไหร่นะครับน้ำก็ยังพอ มีอยู่ไหลอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่า แล้ง 2-3 ปีที่ผ่านมาแล้งจัดๆเลยก็ไม่แห้งนะครับก็ยังมีน้ำใช้นะครับผมก็เลยเลือก ที่ตรงนี้ทำเลตรงนี้นะครับเอามา ทำ หว่านหญ้านะครับหว่านหญ้าให้วัวนะครับส่วนที่นาที่เรา หว่านข้าวไว้กินเราก็มีอยู่แล้วนะครับมีทั้งนาข้าว เหนียวแล้วก็นาข้าวเจ้าอยู่แล้วนะครับนาตรงนี้ก็ นิดเดียวนะครับ3ไร่กว่าเดี๋ยวเราก็มาหว่านหญ้านะครับ ฟางนะครับฟาง ปีนี้นะครับปีนี้เรา ไม่ได้คิดว่าเราจะได้เลี้ยงวัวนะครับเราก็เลยให้เขามาอัดไปหมดแล้วนะครับอัดไปหมดแล้ว ทั้งนาข้าวเจ้าและนาข้าวเหนียวนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยว ปีนี้อาจจะได้ซื้อนะครับอาจจะได้ซื้อก่อนนะครับ ปีนี้อาจจะได้ซื้อก่อน แต่เราก็อาจจะลงวัวไม่เยอะนะครับ เพราะว่าถ้าลงวัวเยอะเดี๋ยวไม่มีหญ้าให้เขากินนะครับ ไม่มีหญ้าไม่มีเฟืองให้เขากินเราต้องดูหญ้าเราก่อนถ้าหญ้าตรงนี้ขึ้นสวยขึ้นดี เราอาจจะ เลี้ยงเยอะขึ้นนะครับเยอะขึ้นแต่ถ้า หญ้าที่ตรงนี้หว่านแล้วงอกไม่ดีแล้วก็เฟืองเราก็ไม่มี ในสต็อกเรานะครับ เราก็อาจจะเลี้ยง ตัว2ตัวไปก่อนนะครับตัว2ตัวไปก่อนนะครับรอให้แบบ เรามีฟางเยอะๆแล้วก็หญ้าขึ้นเยอะๆเราถึงจะเลี้ยงเยอะๆนะครับเลี้ยงเยอะๆผมก็คิดไว้ว่า ถ้าเจอแม่ สวยๆนะครับอาจจะซื้อมาเป็น แม่พันธุ์นะครับสัก 2-3 ตัวนะครับ 2-3 ตัวเอาไว้ติดคอกติดเล้านะครับแล้วก็ จะไปซื้อ วัวรุ่นนะครับวัวรุ่นนะครับ ผอมๆนะครับผอมๆเราก็มาขุนเอา มาขุนให้เขาอ้วนแล้วเราก็ปล่อยซื้อมาขายไปนะครับซื้อมาขายไปเลี้ยงระยะสั้น ด้วยนะครับก็ จะได้มีเงินนะครับ เข้ามา เรื่อยๆนะครับเรื่อยๆได้ยิน ได้คำแนะนำจากนายฮ้อยนะครับที่เขามีประสบการณ์นะครับหลายๆท่านนะครับที่เขาเลี้ยงที่ท่านเลี้ยงมาก่อนแล้วประสบความสำเร็จนะครับหลายๆท่านเหมือนกันที่เขาให้คำแนะนำมานะครับ อาจจะไม่ได้จับวัวนานก็ได้นะครับอาจจะซื้อมาขายไปนะครับซื้อมาเลี้ยงไว้สักวันสองวันขาย วันสองวันขาย1อาทิตย์ขายอย่างเงี้ยครับ2อาทิตย์ขายอย่างเงี้ยครับ ก็ คิดไว้นะครับคิดไว้เราจะได้จับเงินเร็วนะครับ จับเงินเร็วแล้วก็ เราจะได้รู้จัก นายฮ้อยนะครับซึ่ง จะเป็นรุ่นพี่เรารุ่นน้องเราหรือว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่เรานะครับ เราก็จะได้ประสบการณ์เยอะขึ้นนะครับเราก็จะได้ประสบการณ์ เยอะขึ้นแล้วเราค่อยมาปรับเปลี่ยนในการใช้ของเรานะครับ ซื้อมาขายไปหรือว่าซื้อ พ่อแม่พันธุ์นะครับมา เลี้ยงเอาลูกแล้วก็พอลูกหย่านมแล้วก็ ขายลูกก็ได้นะครับก็ได้ มีหลายๆท่านนะครับที่ให้คำแนะนำมานะครับ แล้วแต่เรานะครับแล้วแต่เรา เจอพ่อไปตลาดถ้าเจอพ่อแม่ สวยๆนะครับบล็อกสวยๆก็อาจจะซื้อมา เลี้ยงไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์ก็ได้นะครับ นี่ครับวันนี้ก็มาเคลียร์หญ้าเดี๋ยว หลังจากที่ผมถ่ายคลิปเสร็จนะครับผมก็จะเคลียร์ ตรงนี้นะครับตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้ นะครับให้เสร็จนะครับ ให้เสร็จถ้า เหลือไม่เยอะก็จะเหลืออยู่ตรงที่มีค้างถั่วอยู่แล้วก็ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ อาจจะไม่เสร็จเดี๋ยวเราพรุ่งนี้เราค่อยมาต่อนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาต่อ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับที่มาติดตามนะครับช่องข้าวสวนกับลูกเกษตรนะครับ2020ก็ ฝากติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็มาเก็บภาพบรรยากาศนะครับการ เตรียมพื้นที่นะครับหว่านหญ้าให้วัวนะครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะลงมือตัดต่อก่อนนะครับสวัสดีครับ